เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม ประธานกรรมการดำเนินการสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ร่วมหารือนายกฤชเจริญ ดำรงชัยกุล ประธานบริษัท 24 ชั่วโมง คอฟฟี่ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ถึงแนวทางการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่สมาชิกสหกรณ์ ซึ่งบริษัทดังกล่าวผลิตเครื่องทำกาแฟอัตโนมัติในราคาแก้วละ 10 บาท โดยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีของสมาชิกสหกรณ์ในการมีรายได้เพิ่ม หากมีตู้ดังกล่าวไปใช้สร้างรายได้ โดยเฉพาะหากมีทำเลย่านชุมชน อย่างไรก็ตาม สันนิบาตสหกรณ์จะศึกษารายละเอียดว่าบริษัทจะสนับสนุนภาคสหกรณ์ได้อย่างไรบ้าง หากมีเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อขบวนการสหกรณ์และสมาชิก จะได้มีการลงนามร่วมกันต่อไป เช่น บริษัทยินดีรับซื้อกาแฟของขบวนการสหกรณ์ รวมทั้งมีตราสัญลักษณ์โคออปติดที่ตู้เป็นต้น ทั้งนี้ขอเชิญชวนให้สหกรณ์สมาชิกมาทดลองดื่มและใช้เครื่องทำกาแฟอัตโนมัติดังกล่าว ในวันที่ 24-26 กุมภาพันธ์นี้ ในตลาดสหกรณ์เพื่อชุมชน งานวันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2566 ณ สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ถนนพิชัยเขตดุสิต กรุงเทพ
ผมในฐานะประธานสันนิบาตเห็นด้วยว่าถ้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับสมาชิกเนี่ย
ครับ
เขาก็น่าจะได้ประโยชน์ ตู้พวกนี้อยากถ้าสมาชิกสหกรณ์เอาไปใช้
ครับ
อยากจะ ให้มีสัญลักษณ์ของ โคออปเป็นไปได้ไหมว่าบริษัท จะมีการรับซื้อกาแฟของกลุ่มสหกรณ์
ครับยินดีครับ
โอเคคือถ้าตรงนี้ทำได้เนี่ยผมคิดว่าคนสหกรณ์ไม่ขัดข้อง
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นการเสริมรายได้เราจะนำเสนอเรื่องนี้ในวันสหกรณ์แห่งชาติและถ้าเป็นที่ตอบรับของคนที่มาในงานในเรื่องของสหกรณ์เขาเห็นด้วยหรือแม้แต่กรรมการสันนิบาตเห็นด้วยเราก็มาทำข้อตกลงกันนะครับ
ได้ครับ
ว่าจะดำเนินธุรกิจอย่างนี้อย่างไรกับสมาชิกสหกรณ์หรือกับสหกรณ์นะครับแล้วเราค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่า บริษัทจะสนับสนุนให้สมาชิกมีตู้นี้อย่างไร
ครับ
จะช่วยเหลืออย่างไรกับสหกรณ์
ยินดีครับ
อันนั้นเราเดี๋ยวค่อยว่ากันของผมเนี่ยผมไม่สามารถจะตอบอะไรได้ทันทีนะครับต้องให้สมาชิกได้ทดลองก่อนเพราะมันมีหลายครั้งที่มีคนมาติดต่อทำสนับสนุนกับให้สหกรณ์เนี่ย บางครั้งมันไม่ตอบโจทย์ที่เราต้องการมันทำให้เป็นภาระแก่สมาชิก
ครับ
แต่ที่ผมดูมันนั่งดูกิจการของบริษัทวันนี้ ก็มีแนวโน้มว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่แพง
ครับ
แล้ว การ maintenance ที่ท่านพูดมาก็เข้าใจว่าโอเคมันเดินไปได้3 ปีก็มี
เปลี่ยนเครื่อง
ของเปลี่ยนให้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วดูแลให้ก็ อันนี้ก็ขอบคุณไว้ก่อน คือผมมานั่งดูเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก โดยที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมาก เพียงแต่สมาชิก
ใช่วางอย่างเดียว
ดูแลตู้ให้เป็น เติมกาแฟให้ถูก ถอดตู้มาเก็บเงินให้เป็นตอนนั้นนะอย่าให้ใครงัดตู้ซะก่อนนะ
ครับ
ก็มันก็น่าจะไปได้
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
ครับ ก็อันนี้ก็ขอบคุณครับ
ยินดี ยินดีครับยินดี ครับก็เรียนให้ทราบนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าธุรกิจ24 ชั่วโมง Coffee ก็คือตู้กาแฟหยอดเหรียญเนี่ยต้องใช้สโลแกนครับว่าสร้างงานสร้างอาชีพได้เพราะเหตุผลคือตู้ตัวนี้นะครับมันสามารถทำเงินนะครับ คืนมาให้เราได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลนะครับให้เราได้นะครับธุรกิจตัวนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ กำไรนะครับนั้นการหน่วยการลงทุนเนี่ยนะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ รับกำไรตลอดไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเหตุผลคือเครื่องนี้นะครับ กำไรต่อแก้วเนี่ยนะฮะ10 บาทนะครับนั้นแปลว่า10 บาทเนี่ยนะครับผู้ประกอบการที่ลงทุนในวันนี้เราคิดเลยนะครับเวทออกมาแล้วต้นทุนอยู่ที่5 บาทนะครับแล้วก็กำไรก็คือ5 บาทตัว Product ตัวนี้มันไปตอบโจทย์ในเรื่องของ1คือกำไร 50% ละส่วน maintenance ส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผู้ลงทุนไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรต่างๆนะครับเราดูแลให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ยังไงก็ต้องบอกได้เลยว่าสหกรณ์นะครับที่ซื้อไปทุกคน ถ้าได้ทำเลดี 4 เดือนคืนทุน ต้องบอกเลยว่าประมาณนั้นเลยนะครับไม่ต้องรอ1 ปีนะเอาทำเลดีนะฮะถ้าเฉลี่ยได้วันละ100 แก้วนี่ไม่ต้องพูดถึง4 ปีไม่ต้องถึง4 เดือนละ อาจจะเร็วกว่านั้นซะด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้เราตีเบรดประมาณสัก50 แก้วต่อวันเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ4 เดือนคืนทุนสบายๆเลยครับ ต้องเรียนว่า4 ปีมาเนี้ยพี่น้องเราได้เดินตลาดล่วงหน้าภายใต้แบรนด์24นะครับแล้วก็เป็นบทพิสูจน์มากๆเลยว่ามันไปได้ไกลขนาดไหนเพราะเหตุผลก็คือว่าปัจจุบันเนี่ย มีคนดื่มกาแฟเราเฉลี่ยวันละเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะวันละประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบ 200,000 แก้วต่อวันละณตอนนี้นะครับนั้นก็ทำให้ตลาดเราเติบโตตู้ที่เราอยู่ในตลาดแล้วตอนนี้ 30,000 กว่าตู้นะครับยังไม่รวม OEM กาแฟเราเนี่ยเราไม่ได้ทำเหมือนชาวบ้านเราใช้พูดง่ายๆว่าราคา 10 บาทแต่คุณภาพ เกิน 10 บาทนะครับเพราะเราผลิตค่อนข้างจะเป็นผลิตค่อนข้างสูงเลยขั้นสูงของกาแฟเลยนะครับ24 เป็นเจ้าแรกที่ใช้ระบบการผลิตแบบ freeze dry คือต้นตำรับมายังไงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นเลย นะครับนี่และเราใช้ ตรงนั้นเพราะเหตุผลคือเรามีโรงงานผลิต freeze dry เองนะครับให้พี่น้องมั่นใจอยากให้ ผู้ลงทุนหรือลูกค้าเนี่ยมั่นใจวันนี้บทพิสูจน์มาละ 3-4 ปีมาเนี่ยเราไม่ได้ขายกาแฟลดลงเลยเราขายมีแต่ขายเพิ่มเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ดื่มแล้วกลับมาซื้อซ้ำหมดนะครับ repeat order กับทุกคนนะครับให้มั่นใจครับ
ครับก็วันนี้มาคุย กับท่านประธานนะครับเรามาคุยกันแล้วเราก็คิดว่าต่อไปมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมกำลังต่อรองกันอยู่ว่าบริษัทจะช่วยเหลือสหกรณ์อย่างไร จะช่วยเหลือสมาชิกอย่างไร คือไม่ได้หมายความว่าสมาชิกจะควักเองก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าสมาชิกไม่มีเงินเนี่ยผมนั่งมองในทีมงานที่มาศึกษาวันนี้ให้กู้สหกรณ์ นะครับแล้วก็เอาตู้ไป นะครับสมาชิกไม่ต้องแตะเงินเลยพอกู้สหกรณ์ เอาตู้จะได้ตู้ เราจะไม่เอาแบบเก่าแล้วกู้สหกรณ์เอาเงินไปแล้วตู้ไม่มา เพราะสมาชิกไปใช้เงินก่อนอย่างนั้นไม่เอา <laughs> ไม่เอาเพราะมันมีสหกรณ์จะเป็นมีสมาชิกบางคนนะครับเขาสนับสนุนกู้แล้วเอาเงินออกไปใช้อย่างอื่นคนละเรื่อง แต่กู้อย่างนี้เดี๋ยวจะต่อรองว่า บริษัทจะสนับสนุนเรื่องนี้อย่างไรจะช่วยดูเรื่องดอกเบี้ยของสหกรณ์ไหม สหกรณ์ก็จะได้ประโยชน์สมาชิกก็จะได้ประโยชน์ซึ่งอันนั้นเป็นขั้นตอนที่2หลังจากที่เราเปิดตัวเราจะคุย ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดนะครับก็จะมี
ครับ
MOU ร่วมกัน
ยินดีครับ
และเราจะเสนอเงื่อนไขทั้งหมดว่าสหกรณ์ที่จะสนับสนุนสมาชิกหรือสมาชิกที่จะเอาอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าสหกรณ์บอก มากกว่าที่เราเสนอเราไม่ยุ่งกับสหกรณ์นั้น
ครับ
นะครับเพราะว่าสมาชิกจะไม่ได้ประโยชน์นี่เราทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นหลัก นะครับ
ครับยินดี
ก็เรียนให้เพื่อนสหกรณ์คอยติดตามดูต่อไป คือแนวคิดเดิมเนี่ยมันผิดตรงที่ว่าสมาชิกเป็นหนี้และพักชำระหนี้ยืดระยะเวลาชำระหนี้ไม่ใช่
อืม
ถ้าสมาชิกมีหนี้แล้วอาจจะชำระหนี้ไม่ได้ต้องทำให้เขามีรายได้
ครับ
และจะฟังที่ท่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็เหมือนกับ ผมคิดว่าเลวสุดเนี่ยนะเลวสุดนะ ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อะไรมากนักแต่อยู่ได้
ครับอยู่ได้ครับ
แต่พอปีที่2เนี่ย เป็นของฟรีแล้วเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วนี่ถ้าลงทุน ถ้าสหกรณ์จะให้กู้นะ ดอกเบี้ยถูกหรือปลอดดอกเบี้ยหรือบริษัทจะช่วยเรื่องชดเชยเรื่องดอกเบี้ยบ้างเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นอีกแนวหนึ่งนะอีกแนวหนึ่งก็ง่ายกว่าทุกเรื่องที่เคยผ่านจากหน้าตักเราไปนะครับก็ฝากพี่น้องสหกรณ์ทั้งหลาย ติดตามดูวันที่26 กุมภาพันธ์นี้วันที่1แล้วหลังจากนั้นไม่เกินวันที่15 มีนาถ้าทุกอย่างเป็นไปตามล็อกนะ หลังวันที่15ท่านจะเห็นโครงการนี้อย่างชัดเจนขึ้นครับ